พื่อนมึงเคยฟังเพลงตอนเด็กๆแล้วเนี่ยอยู่ๆกูแม่งขึ้นมาในหัวกูเฉยเลยเว้ยเรามานั่งดูพร้อมกันดีกว่าเนี่ย
นี่สัตว์ใครเล่นไพ่นะมึงฟังกูไว้นะนี่ ใครกินเหล้าเมายานะตอนนี้ใครยังเด็กอยู่นะแล้วกำลังก้าวเข้าสู่วัยรุ่นนะมึงฟังพี่ไว้นะฟังพี่ติมไว้นะคือพี่ได้ดู MV นี้ไปพี่ไม่ทำตามแบบนั้นเลยนะคือพี่ไม่เอาอะไรสักอย่างเลยเดี๋ยวดู MV นี้น่ากลัว นี่ใครเล่นไพ่นะ ใครมอผู้หญิงนะ เดี๋ยวมึงดูผลที่จะตามมาเดี๋ยวมึงดูผลที่ตามมา คือพี่เตือนแล้วนะพี่เตือนจริงๆเดี๋ยวหาว่าติมไม่สอน นี่ นั่น ไอ้เหี้ย เยอะมาก เยี่ยมมางานคอนเสิร์ตกันเหรอวะเนี่ยไอ้เหี้ยโอ้โห เดี๋ยวนะมึงให้กู IRL ด้วยเหรอเพื่อนฮะมึงควรตีหน่อยสัตว์ฮะมึงแย่งกู IRL ด้วยเหรอพ่อมึงไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ เพื่อนอันนี้คือใครอ่ะอันนี้คือใครอ่ะอันนี้คือใครอ่ะพระวิษณุใช่ไหม นี่ไอ้เหี้ยนี่มึงดูข้างล่างมีจอ LED ด้วยนะไอ้เหี้ยมีฉายโปรเจคเตอร์นะ นี่ไอ้สัตว์ที่กูบอกแล้วใครกินเหล้านะนี่ มึงอย่าตลกไอ้สัตว์มันไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะเพื่อนมึงอย่าตลก มันไม่ใช่เรื่องตอนเล่นล้อเล่นนะไอ้เหี้ย นี่ เหี้ยไฮโล
ลากตัวมันไป
นั่น เหี้ย โอ้ my god
อาจมอาเจียนคือเทียนเจียนตาย ทั้งหญิงและชายร่างกายพิกล
อ้า โอ้ เฮีย ข้างล่างมีออนเซ็นเพื่อข้างล่างมีออนเซ็นทำอะไรคิดดีๆนะข้างล่างมีออนเซ็นนะไอสัตว์ระวังนะไอ้เฮียพวกที่กินเหล้าเมายาเฮียเลยนะระวังนะไอ้เฮีย โอ้โหแม่งลากขึ้นมาอีก อ้าวไอ้เฮียให้กูไปไหนอีกอะ นี่นะนี่นะนี่นะกูจะบอกให้นะคนที่มั่วผู้หญิงนะมีลูกมีเมียแล้วยังจะไปหาเมียอื่นอีกนะนี่นะกูให้ดูนะดูนะดูดูดู นี่ นี่ นี่
หากใครใจมองต้องไป อบาย
ให้กูไปไหนอีกอ่ะ ไอ้เหี้ย นี่ไอ้เหี้ยคนแดกเหล้าแดกยานะเพื่อนฟังกูนะเดี๋ยวถ้าวันไหนกูมีอิทธิพลเยอะๆใช่ไหมกูสมมติว่ากูเข้าไปร้านเหล้านะกูจะเปิดคลิปนี้ให้ดูเลยเนี่ยนั่งไอ้
ใช่ใช่พวกมั่วผู้หญิงที่ชอบคุยหลายคนละพอเขามีผัวก็มานั่งเสียใจอะเพื่อน
นี่นะเพื่อไอ้พวกร้านเหล้านะนี่ กูจะเปิดคลิปนี้ให้ดูไอ้เหี้ยกูจะเปิดก่อหัวเนี่ย ไป
หากใครใจมองต้องไป อบาย หากใครใจมองต้องไป อบาย
50 50เพื่อน50 50เอ้ยโอ้เช่ว้าวบนสวรรค์มีเทคโนโลยีจริงหรือไม่ครับ50 50กูสัญญาเลยนะเพื่อนกูใช้กรรมอะไรของกูเสร็จแล้วแล้วกูได้เวลาที่กูต้องขึ้นไปบนสวรรค์แล้วใช่ไหมกูจะไม่ลืมไลฟ์ RRL แน่นอนเพื่อนกูจะไม่ลืมกูสัญญาไม่ใช่เรื่องตลกนะไอสัตว์ขำอะไรของพวกมึงเนี่ยทำดีย่อมได้ดีเพื่อนทำชั่วย่อมได้ชั่วนะครับที่เราได้เรียนมาไหนเราอ่านคอมเมนต์กันบ้างดิเพื่อนเขาจะกลัวเหมือนที่เรากลัวปะวะ นั่นเพื่อนปุ่มขึ้นสวรรค์อันงดงามกดไลค์ ดูไอ้เชี่ยนี่หมิ่นนะไอ้เชี่ยนี่ไอ้เชี่ยนี่รูป AI กะก็กาวดีนะกาวพ่อมึงไอ้เหี้ยเรื่องจริงมึงเอ๋อปะเนี่ยไอ้เหี้ยแม่งบอกรูป AI ก็กาวดีนะเอ๋อวะเนี่ยมึงเนี่ยเดี๋ยวไอ้สัตว์มึงลงไปนะไอ้เหี้ยเดี๋ยวมึงจะพูดไม่ออกกูจะบอกให้เพื่อนมึงช่วยอ่านมึงช่วยอ่านดิมันเริ่มขึ้นแล้วโอ้นรกไม่มีจริงหรอกค่ะมันแค่นิทานหลอกเด็กขนาดผมเอาหูแนบกับบินยังไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยได้ยินแต่ลมมองบนฟ้ายังไม่เห็นบ้านเทวดาเลยมีที่ไหนครับเอ้า แต่เมื่อกี้มึงเมนว่ามันเริ่มขึ้นแล้วอะไรของมึงเนี่ยเฮ้ย อะไรเนี่ยมึงเอ๋อเปล่าวะไอ้เหี้ย มึงเพิ่งเมนเองว่ามันเริ่มขึ้นแล้ว ลูกพี่คนนี้เขาเฟืองขึ้นอะไรขนาดนี้วะเพื่อนกูไปเผาหัวพ่อมึงเหรอไอ้สัตว์ โอ้โหยังไม่ตายพี่ยังไม่ตายเขายังไม่ทำอะไรพี่เลยก็เดี๋ยวพี่ตายก่อนแล้วพี่เข้ามาเม้นอะไรของพี่เดือดอะไรเนี่ยพี่เดือดอะไรเนี่ยใจเย็นดิพี่เดือดอะไรของแกเนี่ยพี่กูว่าไอ้เฮี้ยนี่แม่งหลอนกว่ากูอีกนะเพื่อนไอ้โปสเตอร์เฟรมเจ้าของบาปกายคนแก่คนบ้าคนตายของป๊อกโปสเตอร์เฟรมคือเฮี้ยอะไรเนี่ย ฮะ กูว่ามึงหลอนกว่ากูอีกไอ้เฮี้ย ดูดิอะไรของมึงเนี่ย ไม่ใช่ว่ามันเม้นแค่เดือน2เดือนนะเพื่อน มันเม้นทุกเดือน มึงดู1เดือนที่แล้ว2เดือนที่แล้ว เฮ้ยอะไรของมึงอ่ะไอ้เหี้ยแม่งลึกจัดเลยเหี้ยแบบไปเดินสยามอ่ะแล้วทีเนี้ยเขาก็ถามว่าเฮ้ยหนุ่มเอ็ง taste ดีจัดเลยวะเอ็งฟังเพลงอะไรวะ
ลากตัวมันไป
เฮียอยู่ๆไม่เข้ามาในหัวกูเฉยเลยไม่รู้มันเป็นอะไรเว้ยเพื่อนเมื่อวานใช่ไหมกูจะเล่าให้ฟังคือเมื่อวานอ่ะกูเยี่ยวอยู่ใช่ไหมแล้วทำไมกูถึงเปิดให้พวกมึงฟังมันเป็นเพลงเก่าแล้วเพื่อนมันเป็นเพลงสมัยก่อนที่ใครทุกคนก็ต้องเคยได้ยินอ่ะใครไม่เคยได้ยินกูมองโบนะกูพูดตรงนะไอ้เฮียเขาฟังกันทั่วไปหมดกูเยี่ยวอยู่ในห้องน้ำใช่ไหมเพื่อนกูเยี่ยวอยู่เงี้ยปุ๊บแล้วกูสะบัดใช่ปะ กูสะบัดปุ๊บแล้วกูราดน้ำตอนนั้นประมาณ5 ทุ่มเที่ยงคืนกูเยี่ยวเสร็จปุ๊บแล้วแม่งมีเหมือนแบบแม่งมีเสียงนี้เข้ามาเว้ย
ลากตัวมันไป
กูวิ่งอ่ะกูวิ่ง อยู่ๆกูวิ่งเลยกูวิ่งจริงๆกูจะเยี่ยวอยู่แม่งมีเข้ามาในหูกูเอาบอยกูวิ่งอ่ะไอ้เหี้ยกูกลัว กูกลัวเพื่อนไอ้เหี้ยเอ้ยแค่คิดก็หัวใจเต้นละไอ้สัตว์เอ้ยกูกลัว